สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรานะคะสตอแบร์จริงๆแล้ววันนี้มันเป็นทริปรุ่นนะคะ ก็อ่านกฎก่อนเข้าบ้านนะคะโปรดช่วยกันรักษาความสะอาดและห้ามส่งเสียงดังหลังเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ
โอเคค่ะ
ดิฉันนิชาดาทวีสินนะคะรับหน้าที่เป็นพิธีกรวันนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
เชิญชมบ้านด้านในได้เลยค่ะ
ไม่สวยนะคะ
แน่นอนค่ะ นะคะตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังนั่งดูทีวีกันอยู่เพื่อนเต็มห้องไปหมดเลยเพราะว่าวันนี้เป็นทริปรุ่นนะคะเพื่อนเต็มห้องกันเลยเดี๋ยวปิดประตูให้สนิทก่อนนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปชมกันว่าวันนี้มีใครมาบ้างนะคะตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
จอนค่ะ
จอนเป็นใครคะ
เป็นคนคนหนึ่งค่ะ
ปทอเร็ว
ในทริปรุ่นค่ะ
เป็นปทอในทริปรุ่นนะคะ
ซึ่ง ซึ่งซึ่งมันสถานการณ์วุ่นวายไม่ใช่ว่าเพื่อนไม่อยากมานะคะอะไรอย่างนี้ แต่ว่า
แต่ว่าด้วยด้วยอะไรคะ
<laughs> ด้วยด้วยสถานการณ์ทางการเมืองค่ะตอนนี้
ยังไง
โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะไปดูที่ท่านต่อไปค่ะเป็นเซเลบที่เมื่อวานนี้เดี๋ยวทุกท่านจะได้ชมคลิปที่เราจะปล่อยออกไปค่ะเป็นคลิปเซเลบสอนแต่งหน้าค่ะเซเลบท่านนี้ก็คือ
มุ้ยค่ะ
แนะ
มุ้ยค่ะ
นำตัวกับกล้องค่ะ
สวัสดีค่ะ มุ้ยค่ะ
โอเคค่ะวันนี้พี่มุ้ยมาทำอะไรที่นี่บ้างคะ
มา มาเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็มาสอนแต่งหน้าค่ะ
อืมแล้วเออมาอยู่นานแค่ไหนแล้วคะ
ก็เดี๋ยวจะกลับพรุ่งนี้แล้วค่ะ
มาตั้งแต่วันไหนคะ
เมื่อวานค่ะ
เมื่อวานวันที่เท่าไหร่
สิบสี่ค่ะ
สิบสี่นะคะเดือนพศ
พฤษภาสองห้าห้าสามค่ะ
พฤษภาสองห้าห้าสามแล้วเป็นไงคะทริปนี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกทำอะไรกับเพื่อนๆบ้าง
ก็สอนแต่งหน้าค่ะแล้วก็ถ่ายแบบค่ะ
หยุดเลยจะนอนทำไมเนี่ย
อืมแล้วอะไรที่ชอบมากกว่ากันระหว่างสอนแต่งหน้ากับถ่ายแบบ
อืมแต่งหน้ามากกว่าค่ะ
ชอบแต่งหน้ามากกว่า
จริงๆก็ชอบเหมือนกันนะคะ
ค่ะต่อไปนะคะเราจะไปดูอีพวกที่ซ่อนตัวแต่เดี๋ยวเราไปชมห้องนี้ก่อนแล้วให้จอนมาเคลียร์ห้องก่อนนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
ห้องนี้ค่ะเป็นห้องของปทอนะคะห้องปทอ
ไม่ต้องเคลียร์ค่ะ
ทั้งอดีตและปัจจุบัน
ใช่ค่ะรวมกันอยู่ในห้องเดียวน่าตื่นเต้นมากนะคะแล้วก็อยู่กับเซเลบด้วยเป็นห้องที่มีแต่คนดังนะคะเชิญด้านในเลยค่ะ
โอเค โอเคค่ะ
ห้องสภาพจะเรียบร้อยกว่าห้องถัดไปที่เราจะเตรียมไปชมกันนะคะบนเตียงนะคะเมื่อคืนนี้
อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นเอ่อเซเลบค่ะ
เซเลบนอนนะคะแล้วก็คุณปทอนะคะแล้วก็คุณอดีต
ปทอแล้วก็คุณ
อดีต
อดีตซึ่งเห็นเห็นอยู่ว่าใครมีระเบียบมากกว่ากันนะคะ
ก็จะเห็นได้ระหว่างความต่างชนชั้นนะคะ นะคะแล้วก็ถ้าถัดมาด้านนี้ก็จะเห็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะที่มีแต่ของเซเลบทั้งนั้นเลย
ถูกต้องค่ะ
ที่เอาไว้แต่งหน้านะคะ
อุ้ยเห็นดิฉันด้วยค่ะ
แล้ว
นานๆทีจะได้ออกกล้องนะคะ
เห็นนี้ฉันเหมือนกันนะคะในนี้เขาเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำของพวกเรา
อ๋อโถนะคะมีเอ่อโถฉี่สำหรับคุณผู้ชายซึ่ง
โถฉี่เราไม่แตกนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะนี่คือห้องแรกนะคะเราจะตามไปชมห้องถัดไป
โอ้เข้าไม่ได้
ให้เขาเข้าไปนอนด้วย
โอ้ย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 มีอันนี้ด้วยค่ะคุณ
เขาไปถ่ายทำรายการด้วย
คุณคะ
มันล็อกประตู
มีอันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะกฎของกฎระเบียบของบ้านสวนหาดสวยรีสอร์ทนะคะ ก็คือหนึ่งตรวจเช็คสิ่งของในบ้านก่อนเข้าพักทุกครั้งนะคะ
อ่าเปิดเปิดแล้วค่ะเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยออกมาก็ได้ค่ะ
สองสิ่งของในบ้าน ขอเชิญชมมาเพิ่มที่มีระเบียบมากนะคะ นี่เรามาแคนดิดดารากันเหรอ
เชิญค่ะ
อ่าเดี๋ยวเชิญน้องเอค่ะ นั่งเลยค่ะนั่งนะคะ ที่นี่เป็นที่นอนของพวกเราเมื่อคืนนี้ ให้น้องเอแนะนำตัวกับแฟนๆนิดนึงค่ะ
เอค่ะ
ท่านต่อไปค่ะชื่ออะไรคะ
บอค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
ไม่รู้ค่ะ
เมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ จำไม่ได้
ความจำเสื่อมค่ะ
แต่ว่าวันนี้เรามีเซเลบมากับเราค่ะ เซเลบมากับเรานะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เซเลบได้สอนวิธีการแต่งหน้า
โอ้สวยแดงสวยแดง
สวยเด้งมาก
สวยแบบไหน
ธรรมชาติ
โอเค
น้ำโพดแรงมาก
Healthy ด้วย healthy
ถ้าเกิดว่า อยากจะสัมภาษณ์กับเซเลบก็เชิญทางด้านนั้นเลยค่ะ
health health healthy
เอาไมค์ไปเลยค่ะเซเลบ
เดี๋ยวค่ะ เรายังไม่ได้แนะนำอีกท่านหนึ่งที่มาด้วยนะคะ
ใครอะคะ
นี่อะค่ะ ในนี้ค่ะ
อ๋อ
แนะนำตัวเองค่ะ
คนที่ น่าจะดีที่สุดในทริปนะคะ
ยื่นเข้าไปให้เห็นหน้าตัวเองนะคะ
ใกล้ใกล้ใกล้ไปแล้วค่ะ
พูด
ใกล้ไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวไม่เห็นหน้า พูด
พูด
เถอะไม่มีใครเขาอยากดูมึงหรอกไปไปถ่ายเซเลบได้แล้วไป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 
โอเค
เร็วๆ
นะคะ ตรงด้านนู้นก็เป็นห้องน้ำสำหรับวันนี้ก็พาชมบ้านแค่นี้ก่อนละกันนะคะ
ไปถ่ายเซเลบด้วย
เซเลบเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดี